นี่ครับ ผมแขวนนี่ครับ คือสวน อยู่นี่ก็มีก้อนแล้วครับก็คือ สิแขวนอีกหม่องใหม่ครับ สวัสดีครับวันนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งการเฮ็ด อุปกรณ์ดักแมงวันทองครับนี่ครับ คือขวด ขวดเปล่าครับ ครับ เฮ็ดแบบง่ายๆแบบประหยัดครับ ก่อนอื่นเราต้องปาดก้นขวดนะครับ มันเป็นหูครับ ครับ อุปกรณ์ก็หาบ่ยากครับ เอา ขวดเอา กิน เอาขวดเปล่าครับ ต่อมาเอา เชือกผูกครับ เอาไปห้อยไว้ครับ เปิดฝาขวดออกครับ เปิดออก นี่ครับ คือตัวสำคัญของมันครับ นี่ครับ นี่ครับ คือเขาสีดเขาในนี่ครับ สีดเขาในนี่มันสิประหยัดครับ เพราะว่ามันสิกันน้ำได้ ปิดฝาไว้ครับ ครับคือบาดนี้เราไปแขวนครับ นี่ครับวิธีแขวนคือแขวนรอบ ต้นไม้ สวนเฮาที่มีหมากไม้อันนี้มันเป็นหมากท่านครับคือหมากพุทรา คือผม จะแขวนรอบ ข้างสวนครับ นี่ครับผมแขวนนี่ครับ คือสวน อยู่นี่ก็มีก้อนแล้วครับก็คือ สิแขวนอีกหม่องใหม่ครับ อุปกรณ์หาง่ายๆครับ แบบ บ่ได้ลงทุน นี่นะครับแขวน อีกแล้วครับ ถ้าหากว่าพี่น้องท่านใด อยากเอาไปใส่ก็ เอาไปเอาวิธีนี้ ก็ไปลองใส่เบิ่งครับ คือเฮาซื้อ ยาหล่อ คือเป็นกาวครับ กาวหล่อ หุ้ยสติ๊ก ขวดละสี่ร้อยกว่าบาทครับ ซื้อมามาสีดสเปรย์อยู่ในนี้แหละครับสีดใส่ในนี้ ไปลองใส่เบิ่งครับ นี่ครับ คือขวดที่ผมหล่อมาก่อนครับ เขาเต็มครับ ว่า พี่น้องท่านใด อยากใส่ ที่มีต้นผลไม้ที่มีแมลงวันทองมารบกวน ก็ขอให้พี่น้อง เอาตามนี้นะครับเอาไปใส่เบิ่งครับ ครับ ครับขอบคุณหลายๆครับสำหรับการรับชมและการติดตามครับขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ
กดติดตามช่อง Babbanban ให้นำเด้อครับ ขอบคุณครับ